เอาเลย
จำชื่อเพื่อนได้เปล่า ได้ชื่อใคร
จะไม่รู้เหรอ
ใครทำมาเนี่ยแกะยากมากอ่ะ ที่ตะวันผัวเยอะ
ได้ของตัวเอง
อะไรนี่เขาได้ของกู
เอาถ่ายรูปถ่ายรูป
เฮ้ยเอาลงไปนู่นลงไปนู่น
ได้ของเติร์กได้ของเติร์กใหญ่กว่า
เติร์กเติร์ก
ไอ้เหี้ยขาดเฮ้ยขาดจริงอ่ะ
เก็บขยะด้วยครับ เก็บขยะด้วยครับ
เดี๋ยวก่อนใครทำแม็กวะเนี่ย
เฮ้ยมันได้ของพี่มันได้ของพี่
จริงอ่ะ
ธราพรอ่อนต่อโลกเอาละเอ้ย
เหมือนกัน
มอบมอบมอบส่งมอบ ส่งมอบ ได้ของใครก็ไม่รู้เนี่ยถ่ายรูปคนเดียวเนี่ย
อ่ะเปิ้ลจับต่อเปิ้ลจับต่อ
อย่างแน่วันนี้มีบัตรพร
คน
เฮ้ยเดี๋ยวพี่ปะวะไปไปแจ้งหนี้ปะวะ
เออ แม่เอกสารสำคัญด้วยใส่ซองมาเนี่ย
มาอันนี้มันอ่านต่อเนื่องได้เลยเหรอ
กล้องนี้กล้องนี้หนึ่ง
เพื่อนรักสินะ
สองสาม
ใช่แล
รูปหนึ่งหนึ่ง
้วส่วนนี้มีบัตรผ่อนค่ะ
หนึ่งสองสาม
หรอ
มีชงมีชง
พวกมึงก็ให้กูจ้างอีเปิ้ลอีเปิ้ลยังไงล่ะได้จริงๆ
แต่ก็
มึงจับเองปะวะ
ใช้ได้ก็ใช้อยู่แล้ว
อะไรอะพระดิบเหรอ ยังไม่ถึงเวลาปะวะ
โอ้
โอ้ยรีบถ่ายอะไรอย่างเงี้ย
อะไรวะเติร์ก
ได้เลยรีบถ่ายเลยแหมโหลดแบตด้วย คนกูเห็นป่ะกูคนกูคนแล้วคนอีกอะแต่หน้าของมันน่ะ เชี่ยมากเลย
รอบโลก
อ่าสาวรอบเอว
อ้าวคราวนี้พี่จบนี่พี่ก็ต้องโอนได้ออก
อ่าส่วนพี่พี่พี่สาวต้องโอนได้ออกใหม่เออ
เออได้กันเอง เอามึงได้อะไรมึงบอกเลยมึงพูดตั้งแก
เฮ้ยสี่ห้าอ่ะอีดอกเจ้าเออเออนี่ขนาดนี่ขนาดกูไม่อยากได้เลยกูกอดจังเลยเนี่ย
แกะพร้อมกันเดี๋ยวแกะ
ได้อะไรอ่ะเติร์ก
ไม่รู้ว่าเหมือนผ้าอาบน้ำฝนหรือกอดเก็บกระดูกก็ไม่รู้อ่ะ
สิริพรออกแก้ว
สิริพร มองมองมา
ไปนู่นไปนู่น
แทบมองไม่เห็น
ใครใครปูเหรอ
เอาใครจับ
ไม่คือแล้วคืออะไรป่ะยูโดจ้า
ไปตรงนู้นดิ ไปตรงนู้น
นี่เหมือนคนแก่เดินไกลไม่ได้
พี่สาวส่องไฟดิ ทั่วๆเลย
พูดเหรอ
เก็บไปด้วยนะ เก็บรายชื่อไปด้วยนะ ใครได้ของใครจะเก็บไปด้วย
พงศธรถอดทุกงาน เออ
ใครได้ของใครเก็บไปด้วย
ตุ๊ดเหมือนกันจ้าคอยไว้คอยไว้ลูกคอยไว้
ว่าเจมอ่ะ
หนังสือเก่ง
เออกูว่าอีมอนได้ของเจมส์แน่เลย
บิวกตี้จ้า
ไอ้มอนเอาไปแล้ว
อันนี้ของบิวนะคะของบิว
ไปการ ใช่อ่ะ ปริวัติ
อ่าปฏิวัติซัด
พี่เก่ง
ไม่ออกทีวะ
ได้บิว
ใช่
อ่าอีบิวได้ของใครของพี่เก่ง
ของพี่เก่ง
ให้พี่เก่ง
ล่องแพมารับอีห่าบอกเลยแล้วล่องแพมารับ
พี่เก่งถือเก่งถือเดี๋ยวไม่รู้ว่าเป็นใคร
นี
ชื่ออะไรอ่ะ
่
อ่าช่วยสาดสาดสาดไฟสาด
ได้
เอาเอามอบยังเนี่ยมอบมอบมอบให้มอน
ได้ได้ควายปลอมควายปลอมควายปลอม
กูต้องมอบให้ใช่ไหม
เออ นี่ไงก็รับมอบสิ
มอบของขวัญนะไม่ไม่ได้มอบอย่างอื่น
ไปไปข้างหน้าเลย
อะ
แต่สีวิมล
ใครพี่เก่งได้อะไร
ไม่ออกทีวะ
มึงสองคนนั้น
เดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวนะคะ
ยังไงอ่ะอ่ะใคร
นุกได้ของนุก
วิสโรสวิพาดาอ่ายังไง
เอาใหม่
อ่า วิสรุตไป จับจับไปเร็วเร็ว
กูกับพี่เจมส์แลกกันแลกกัน
อ่าจับจับไปเร็ว
ไม่อยากเลย
อ่าเร็วเร็วเดี๋ยวเฮียอะ
นุกนุก
มาแต่ลูกก็จับดิ
ป้าลูก
มึงงงอ่ะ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 
เจมมอบเจม
มอบมอบ
อ่ะมอบ อ่า ตอนนี้เจมอบกลับบ้านไปนุกมอบอ่า
แผ่นแรงไฟยกสูง
เหมือนพาคนเก็บขยะที่บ้านมาเที่ยวอ่ะแบบคนดูแลสวนหลังบ้านอะไรอย่างเงี้ยเอาเร็วเปลืองแบตกูนี่กูถ่ายวิดีโออยู่
มอบมอบ
อ่ามอบอ่าฟ้าฟ้ามอบต้องมอบฟ้า เออ
สภาพ
เออ healthy
กูรู้ว่าซื้อเสน่ห์ไว้
ครีมหอยขาวนะ
โอเคปะ
โอเคแล้วอ่าโอเค จบจบเทปจบจบแล้วจบแล้ว
ทอดไว้ก่อนยังไม่
อ่ะ